ลูกค้าจากเดินไม่ได้มา 2 ปี ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยต้องติดเตียงนะคะ แต่วันนี้ตัดสินใจเลือกทานผลิตภัณฑ์ของเราทุกวันนี้นะคะ กลับมาเดินได้ทิ้งไม้เท้าทิ้ง walker หมดแล้วนะคะ มาฟังเสียงความประทับใจไปพร้อมๆกันค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าบ้านลูกค้าแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ
แล้วตอนที่พี่อ้อมเห็นคุณแม่เดินได้พี่อ้อมรู้สึกมั่นใจกับสินค้า KO ไหมคะพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าคุณแม่สามารถกลับมาเดินได้ด้วยสินค้า KO อะค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีจริงๆอะค่ะเพราะจากที่เดินไม่ได้ปวดติดเตียงจนเดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
และอายุมากขึ้นเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมาเดินได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากแล้วอะ
ค่ะ
เวียนก็เวียนหัวหน้ามืดจากเมื่อก่อนนี้ที่
อืม
ยังไม่ได้กินยาตัวนี้ทำอะไรไม่ได้
อือฮึ
เลย
ไม่ได้หมายถึงว่าอาบน้ำก็ไม่ได้
อาบน้ำเข้าไปปุ๊บ นั่งโต๊ะเลยยืนไม่ได้ยืนแล้วมันผ่านจะล้มไง
ค่ะ อือฮึ
จากมือเรานี่งอได้แค่นี้
ค่ะ
พอเนี่ยหลังจากกินตัวนี้เข้าไปแล้วอะ
อือฮึ
เรารู้สึกว่ามัน จะเข้ามาอีกหน่อยแหละ
อือฮึ
จะเข้าอีกหน่อยแหละ
เริ่มคลายมากขึ้นอืมเริ่มนิ้วเริ่มคลายมากขึ้นค่ะ
ค่ะ จะเข้ามาอีกหน่อยแล้วเดี๋ยวนี้ก็กำได้แล้ว
กำได้อืมสุดยอดมากๆเลย
กำได้แล้ว ยังบอกให้ลูกลุกเลยเนี่ยแม่กำมือได้แล้วอย่างนี้บอก
ค่ะ ค่ะ
ยาตัวนี้ดีเนาะ
อืม
จากที่เรากำมือไม่ได้อะไรไม่ได้หยิบจับอะไรไม่ได้มีดก็หยิบไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ค่ะ อืมอืมอะไรไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยสักอย่าง
แล้วหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ KO คุณป้านะคะทำอะไรได้บ้างตอนนี้ด้วยตัวเองทำอะไรได้บ้าง
ก็ด้วยตัวเองก็เป็นส่วนตัวก็คือซักผ้า
ค่ะ ซักผ้าได้ด้วยโอ้สุดยอดเลยค่ะยืนรีดผ้าได้ด้วย
รีดผ้า ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยรีดผ้าแล้วก็เอามาแขวน
อาบน้ำตัวเองได้ไหม
ได้
อาบน้ำตัวเองได้
เดี๋ยวนี้นี่แหละ
โอ้ยกมือได้แล้วนะคะเรียกได้ว่า
ลาดหัวตัวเองเมื่อก่อนนี้ไม่ได้อะไรไม่ได้สักอย่าง
ไม่ได้เลย บางทียังไม่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว KO นะคุณป้าก็เดินโดยใช้ walker นะแต่ปัจจุบันเห็นบอกว่าไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช้แล้วมา 4-5 เดือนแล้วเนี่ย
ไม่ใช้แล้ว เห็นว่าตะกี้ลูกสาวบอกว่าจะเอาไปคืนเขาแล้วเอาไปคืนมาใหม่
เขาจะเอาไปคืน
ตอนนี้สามารถเดินได้เหมือนเดิม
เราเดินได้แล้วเราจะเอาไว้ทำไม
ค่ะ วันนี้นะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะคุณป้านะคะยังจะมาเดินโชว์ด้วยเนาะว่าสามารถกลับมาเดินได้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณป้าเดินโชว์นิดหนึ่งค่ะ
แล้วแต่แม่เลยค่ะ
อยากเดินโชว์ นี่นะคะคุณป้านะคะสามารถกลับมาเดินได้นะคะทุกคนนี่เลย
ก็ไม่ใช่หน้าม้านะคะเพราะว่าก็
ค่ะ
อันนี้ก็คือที่พูดเมื่อกี้ก็คือผลลัพธ์จริงๆอะค่ะเพราะว่ากินดีขึ้นจริง
ก็ พี่มั่นใจไหมคะว่าคุณแม่สามารถกลับมาเดินได้ด้วย KO
ๆใช่ค่ะ
นี้นะเรากินนะเรากินดีจริงๆเรากินมา10 กล่องแล้ว
ค่ะ
เราเดินได้ตอนที่5 กล่องหรือ6 กล่องนี่แหละที่เราเดินได้
ค่ะ
ดีมากมีอาการแบบเราตัดสินใจได้เลยไม่ผิดหวังค่ะส่งไปหาเพื่อนบอกเรากินตัวนี้ที่เราเดินได้
ใช่ไหมคะ อืม